ถ้าคุณกำลังอยากยิงโฆษณาบน Facebook นะครับ หรือว่าคุณกำลังยิงอยู่แล้ว คุณรู้จัก Facebook Pixel หรือเปล่าครับนะฮะบางทีคุณอาจจะเห็นแวบๆนะฮะหรือว่าอาจจะเคยเห็นคนพูดถึงอยู่นะครับ วันนี้ครับผมจะมาบอกว่า Facebook Pixel เนี่ยครับคืออะไร มันมีประโยชน์อะไรบ้างนะฮะแล้วก็ถ้าไม่มีเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยนะครับ จะสามารถใส่ Facebook Pixel ได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้ทั้งหมดครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆ แบบนี้ทุกๆ สัปดาห์นะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษของผมนะครับ ก็คือคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าเคล็ดลับสร้างเงินล้านจาก 7 ธุรกิจมาแรงบนโลกออนไลน์นะครับ ซึ่ง 7 ธุรกิจเนี่ยนะฮะคุณสามารถรู้เคล็ดลับได้เลยว่าจะทำยังไงให้ได้เงินล้านนะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกได้นะครับ ปกติแล้วมันต้องแยกเป็น 7 คอร์สครับ รวมราคาทั้งหมดเนี่ย 20,000 กว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้มีราคาพิเศษหลักร้อยบาทแค่นั้นนะครับ คุณสามารถแอดไลน์ @WBL9999 นะครับ เพื่อไปสอบถามข้อมูลและลงทะเบียนได้ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้บริเวณที่ผมคอมเมนต์ปักหมุดไว้นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงลิงก์นั้นจะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดก่อนบนเว็บไซต์ของผมนะครับยังไงก็แนะนำให้รีบเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าราคาหลักร้อยเนี่ยมีแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ระวังเข้าไปแล้วอาจจะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับโอเคครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ Facebook Pixel เนี่ยมันคืออะไร ที่จริงแล้วฮะ Facebook Pixel นะครับที่จริงตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Meta Pixel แล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าเราใช้คำเดิมก่อนก็ได้ผมใส่เป็น FB นะครับ Pixel นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น Meta Pixel นะแต่เราก็ยังติดปากใช้คำว่า Facebook Pixel อยู่เพราะว่ามัน 10 กว่าปีเป็น 20 ปีแล้วนะครับ มันคืออย่างนี้ฮะเวลาที่เรายิงโฆษณานะครับสมมติว่าอันนี้เป็นโฆษณาใน Facebook ผมเขียนว่า ad Facebook แล้วกันนะครับสมมติว่ามันโผล่มาที่ ไทม์ไลน์นะครับอันนี้คือ ad นะฮะที่เราส่งไปให้กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ทีนี้ครับใน ad ประเภทหนึ่งนะครับมันจะเขาเรียกว่า ad ประเภท conversion นะครับหรือว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็น ad ที่วัตถุประสงค์ที่ชื่อว่า sale หรือว่ายอดขายนะครับผมก็เลยจะเรียก conversion ก็ได้จะเรียก sale ก็ได้นะแล้วแต่นะครับหมายความว่ามีปุ่มฮะมันจะมีปุ่มแล้วก็กดไปนะครับที่เว็บไซต์ครับ ซึ่งปกติเว็บไซต์เนี่ยนะฮะมันก็จะมีนะฮะปกติก็อาจจะมีเกี่ยวกับตะกร้าใช่ไหมกดใส่ตะกร้าบ้างนะครับกดซื้อบ้างอะไรพวกนี้นะครับเว็บไซต์มันก็จะมีประมาณอย่างนี้นะมันก็จะมีปุ่มต่างๆถูกไหมฮะหรือบางทีถ้าไม่ใช่เว็บไซต์ก็เป็นแอปไปเลยนะครับสำหรับคนที่ทำแอปนะครับเพราะฉะนั้นก็คือตรงเนี้ยครับที่เวลากดไปแล้วเข้าไปที่เว็บไซต์บ้างเข้าไปที่แอปบ้างนะครับ แล้วมันมีปุ่มต่างๆดาวน์โหลดแอปหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเช่นเอาเว็บไซต์เนี่ยจะพูดง่ายหน่อยนะครับมีการกดตะกร้ามีการกดซื้อไหมมีการกดปุ่มติดต่อไหม อะไรก็แล้วแต่ที่ไปทำการ action ในนั้นนะซึ่งผมอยากจะเรียกคำว่า action นะถ้าเราใช้คำว่า action เนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมันต้องไปทำอะไรสักอย่างนะฮะประมาณอย่างนั้นนะครับก็คือเขาไป action อะไรไหมนะครับซึ่ง action ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าเหตุการณ์ ทีเนี้ยครับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะฮะมันจะไปจับมานะครับจากเว็บไซต์เนี่ย เว็บไซต์ของคุณเนี่ยนะครับหรือว่าแอปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะมันจะจับเหตุการณ์ได้ว่าคนเข้าคลิกจากโฆษณาทาง Facebook อ่ะแล้วเข้าไปเว็บไซต์แล้วจะจับได้ว่าเอ้ยคนนี้เข้าไปใส่ตะกร้าคนนี้เข้าไปกดซื้อแล้วคนนี้เข้าไปกดติดต่อหรือว่าคนนี้เข้าไปอะไรก็แล้วแต่ นะฮะหรือแม้กระทั่งสินค้าสมมติสินค้าคุณมีอยู่100ตัวนะครับคุณสามารถใส่ นะครับเหตุการณ์ละเอียดได้เลยนะครับเช่น สินค้าตัวที่1คุณใส่เหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่1อย่างเงี้ยสินค้าตัวที่2เป็นเหตุการณ์ที่2เนี่ยคุณสามารถรู้ได้เลยว่าคนที่เข้าไปเนี่ยนะครับเขาไปกดสินค้าตัว1หรือสินค้าตัวที่2เช่นสมมติว่ากดสินค้าตัว1คุณก็จะส่งโฆษณาอีกอันหนึ่งไปถ้าเขายังไม่ได้ซื้อ นะครับเช่นมีโปรโมชั่นอย่างเงี้ยหรือว่า เขากดสินค้าตัวที่2นะครับคุณก็อาจจะส่งโฆษณาอีกตัวไปนะเพราะว่ามันจะจับได้หมดเลยพูดง่ายๆก็คือ ใช้คำว่า Facebook Pixel เนี่ยใช้คำว่าเป็นพนักงานอ่ะจะเรียกว่า spy ไหม spy ก็ได้นะฮะ spy ก็คือเหมือนตัวสอดแนมอ่ะนะครับเพราะว่า คนที่เข้าไปในเว็บไซต์อ่ะเขาจะไม่เห็น Facebook Pixel เขาจะไม่เห็น นะครับดังนั้นก็คือเวลาเราติดตั้ง Facebook Pixel ในเว็บไซต์หรือในแอป นะฮะเว็บไซต์หรือแอปอะไรพวกนี้มันก็จะเป็น spy ให้เราบอกให้รู้ว่าอ๋อคนนี้ทำอะไรอยู่ แล้วเราก็ไปเรียกข้อมูลนั้นมาใช้ได้เพื่อยิงโฆษณาหรือว่ายิง ad แบบ retargeting ก็ได้หรือเอามาทำอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับพอเข้าใจไหมครับทีเนี้ย Facebook Pixel มันมาในรูปแบบไหน นะครับมันมาในรูปแบบของโค้ดฮะ มันเป็นโค้ดทางคอมพิวเตอร์เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตัวอย่างในคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งว่ามันประมาณยังไงนะครับซึ่งคุณก็ต้องเอาโค้ดตัวนี้ฮะที่คุณสร้างขึ้นมานะครับเอาไปใส่ในเว็บไซต์นั่นเองนะครับพอเอาไปใส่ในเว็บไซต์ปุ๊บเดี๋ยวนะฮะพอคนมาทำอะไรปุ๊บเดี๋ยว spy ของ Facebook เนี่ยนะฮะเขาก็จะส่งมาเข้าที่ระบบของ Facebook เองแล้วเราก็ค่อยไปเลือกข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจครับทีนี้เข้าใจแล้วเดี๋ยวผมตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งก่อนที่ผมจะพาเข้าไปดูโค้ดที่เป็น Facebook Pixel นะฮะเพราะฉะนั้นจะมีคำถามที่ว่าไม่มีเว็บไซต์ นะครับจะใช้ Facebook Pixel ได้ไหมนะครับก็ชัดเจนเลยว่าไม่มีเว็บไซต์ก็ต้องมีแอปอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือมันต้องมีตัวเนี้ยให้เอาโค้ดไปใส่ นะครับดังนั้นไม่มีเว็บไซต์ก็ใส่ไม่ได้แต่บางคนอาจจะไม่ได้เรียกเว็บไซต์ไงนะเดี๋ยวนี้แบบว่าอาจจะมีคนบอกว่าเรียกมันว่า sales page บ้าง เรียกมันว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ยอมเรียกว่าเว็บไซต์นะครับที่จริงแล้วมันก็คือเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนั่นแหละนะครับก็คือโอเคสรุปแล้วมันต้องมีเว็บไซต์นั่นแหละหรืออะไรก็ตามที่คล้ายๆเว็บไซต์อาจจะเป็น sales page หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถึงจะเอาไปใส่ spy หรือว่า Facebook Pixel ในนี้ได้ถ้าไม่มี ก็จะใส่ไม่ได้ นะครับคุณก็จะติดตามไม่ได้นั่นหมายความว่าคุณก็จะเลือกวัตถุประสงค์ที่เขาเรียกว่าวัตถุประสงค์โฆษณาที่เป็น conversion หรือว่าวัตถุประสงค์โฆษณาที่เรียกว่าเซลล์เนี่ยนะหรือว่ายอดขายเนี่ย ไม่ได้แค่นั้นเองคุณก็ต้องไปเลือกวัตถุประสงค์โฆษณาอื่นๆแทนเช่นยอดเข้าชมเช่นการมีส่วนร่วมเช่น การรับรู้อะไรพวกนี้แทนนะครับโอเค นะฮะโอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู Pixel นะครับมาที่หน้าจอคอมนะครับปกติ Pixel เนี่ย ในคลิปนี้ผมยังไม่สอนนะว่าติดตั้งยังไงแต่ผมจะให้คุณดูคร่าวๆนะครับ ปกติเนี่ยเข้ามาที่การตั้งค่าธุรกิจนะครับคุณจะต้องเปิดเขาเรียกว่าบัญชีธุรกิจทาง ตัวจัดการธุรกิจของ Facebook ก่อนซึ่งผมเคยสอนไว้แล้วคลิปต้นๆแล้วนะว่าเปิดบัญชีธุรกิจยังไงถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ดูเนี่ยคุณกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะผมก็จะมีชุดวิดีโอให้คุณดูใน YouTube อะฟรีๆนี่แหละนะครับรวมชุดเนี่ยมีตั้งหลายสิบตอนนะคุณไปไล่ดูได้นะครับอันนี้ผมบอกคร่าวๆนะก็คือพอมาที่ตั้งค่าธุรกิจปุ๊บมันจะมีที่มาของข้อมูลแล้วก็จะมีพิกเซลตรงนี้ฮะสมมติว่าคุณทำครั้งแรกเลยมันก็จะไม่มีตรงนี้นะเพราะยังไม่ได้ตั้งเลยแล้วคุณก็ต้องมาเพิ่ม นะครับพอคุณเพิ่มตรงนี้เสร็จปุ๊บนะฮะมันก็ใส่ชื่อคุณจะใส่ชื่อพิกเซลอะไรก็แล้วแต่คุณนะแล้วแต่เลยนะครับคุณอาจจะเป็นชื่อสินค้าเป็นชื่อเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่สมมติว่าผมใส่ เช่นสมมติว่าพิกเซลทดสอบสมมติว่าผมใส่อย่างนี้แล้วกันนะฮะพิกเซลทดสอบนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยนะฮะคุณจะตรวจสอบเว็บไซต์ของคุณก่อนนะครับเพื่อดูตัวเลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ ผมแนะนำว่าไม่ใส่ก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะเดี๋ยวผมสอนต่อนะครับก็คือกดดำเนินการต่อตรงนี้นะฮะ พอกดดำเนินการต่อปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีแบบว่าจัดการธุรกิจต่อไหมหรือว่าตั้งค่าพิกเซลแล้วสมมติว่าผมจะเอาตั้งค่าพิกเซลตอนนี้เลย นะครับ เนี่ยฮะผมจะให้ดูโค้ดก่อนนะเพิ่มโค้ด Pixel ด้วยตัวเอง นะครับเนี่ยครับก็คือตัวเนี้ยเห็นไหม เนี่ยที่มันจะคัดลอกได้สมมติว่ากดไปแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มโค้ดทางคอมพิวเตอร์ตัวเนี้ยที่คุณจะต้องเอาไปใส่ในเว็บไซต์ของคุณนั่นเอง นะครับในเว็บไซต์ที่คุณจะเอาไปโฆษณา นะครับ โอเคตอนนี้คุณก็พอรู้แล้วว่าโค้ดเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็รู้แล้วมันคืออะไรติดตั้งเว็บไซต์ได้ไหมนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้านะฮะผมจะมาสอนติดตั้งนะครับแล้วก็การตั้งค่าเหตุการณ์ต่างๆที่ผมบอกเนี่ยนะครับตะกร้าซื้ออะไรพวกนี้นะครับว่ามันจะไปตั้งยังไงนะครับติดตามคลิปหน้ากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังสนใจเรื่องยิงโฆษณาบน Facebook นะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ